วันนี้พิทัศน์จะมาเล่าเรื่องแปลกๆครับ ให้ทุกคนที่ได้แลคลิปนี้ได้ช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันคิดแลว่าสิ่งที่เขาประสบพบเจอที่นี้คืออะไร ก่อนอื่นต้องขอแนะนำให้รู้จักสถานที่เกิดเหตุก่อนนะครับที่พิทัศน์นั่งอยู่ตรงนี้เลย นั่นก็คือสวนสาธารณะหนองปรืออยู่ในหมู่บ้านคลองสายข้าวตำบลเกาะเปียะอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ถือว่าเป็นสวนสาธารณะที่มีความกว้างอันดับต้นๆของจังหวัดตรังเลยครับ เนื้อที่ที่พิทัศน์วัดคร่าวๆน่าจะประมาณสักแปดสิบไร่เป็นแอ่งน้ำใหญ่ๆมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ทีนี้คนแต่แรกคนตาคนแก่ก็บอกว่าแต่แรกเป็นยนต์เป็นเทหลุมซึ่งมีน้ำขังมีสระอยู่แล้ว ซึ่งเมื่อประมาณสักสี่สิบกว่าปีที่แล้วประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบได้มีการปรับภูมิทัศน์มีการมาขุดมาลอกเพื่อสร้างเป็นสวนสาธารณะที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้ เขาหลายฟังว่าอะไรสมัยก่อนนั้นทีนี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมาก มีคนเคยเห็นคนตัวดำร่างใหญ่แต่ยืนอยู่ขอบสระนะ มีคนเคยเห็นลักษณะเหมือนผีพลายนะครับพลายน้ำเรื่องการตอนที่ว่าก็ขุดหลอกน้องปลือไม่ไหมอัน มีคนเสียชีวิตสองสามคนกันนะครับ ไม่รู้ว่าเล่นน้ำหรือว่าอะไรนี่พิทัศน์ไม่แน่ใจ ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนะแต่อยากให้ทุกคนช่วยกันวิเคราะห์ที่ว่ามันคือตัวอะไร มันเกิดแหลกประมาณสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะ เป็นปีสาวคนหนึ่งอยู่แถวๆหนองปรือนี่แหละ อยู่ในหมู่บ้านคลองสายเก้า อายุประมาณสามสิบกว่าปี พอดีว่าแกมาช่วยเก็บยางพอแกเตะริมขอบหนองปรือนี่แหละ ก็สักประมาณตีหกตีเจ็ดหัวเช้า แกก็เก็บยางเสร็จใช่ไหมครับ พอเก็บยางเสร็จปั๊บก็ขี่รถลบบาน ซึ่งเส้นทางที่จะลบบานนั้น ต้องขี่เวียนหนองปรือตรงเนี้ย เพราะว่าขอบหนองปรือนี่จะมีเดินที่สามารถเวียนได้รอบเลย แกก็ขี่รถขี่รถเกลืองนะให้ทุกคนจินตนาการภาพจดนี้ตามนะ แกขี่รถเกลืองหัวเจ้า พอแกขี่ปั๊บด้านซ้ายมือของแกก็คือตัวซะ ด้านซ้ายมือของแกคือตัวซะ แกก็ขี่เวียน พอแกเวียนมาปั๊บห้างตาแกเลือบไปเห็นอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่บริเวณผิวน้ำของหนองปรือ แกก็หันไปแล่ พอหันไปแล่ปั๊บแกตกใจ แกว่ามันลักษณะเหมือนปลาเลยแต่ว่ายาว ตัวมันออกสีดำๆ แต่ว่าห้างเข้า กำลังเรียกว่าว่ายน้ำหยิกรถมาเสมอแกเลยมันว่ารถแกโยงนี้ก็ปลาโยตรงรถแกเลย ถึงไอ้สิ่งที่แปลกก็คือพอแกเห็นแกตกใจแกเบรก พอเบรกปั๊บสัตว์ประหลาดตัวนั้นหยุดกัน ถึงพอแกเก้ก็ว่ายตามเรา แกด้วยความที่ว่าไม่เคยเห็นแล้วก็ตกใจนะแกก็แคบจริงโดยเรียกว่าปลาจะว่ายตามรถแกซึ่งแกแคบเลี้ยวออกจากหนองปรือแล้วก็ลบไปบ้านไปตึงบอกปอเรียกว่าแรงตะกุกตะกักเลยคือแบบตัวสั้นตัวสั้นปากเก้าเมตรคือตกใจเอาจริงนี่แกว่าปอปอหนุ่ยหนุ่ยปอบตัวเรื่อยไม่รู้ว่ายน้ำว่ายน้ำตามรถหนุ่ยตึงก็ปอเออใจเย็นใจเย็นลูกมันปลื้มลักษณะมันปลื้ม การแลปีเศร้ามันเล่าให้พอฟังตามที่พิทัศน์เล่าให้ทุกคนฟังกันนะหนุ่ยอันปันนั้นปันนี้พอมันว่ายตามถึงกับตัวสั้นเหมือนว่าเหมือนว่าไปเจออะไรแบบแปลกๆมาเลย ก็ทีนี้แกนก็มาเล่าให้พอพี่ชวนฟังก็ทีนี้พี่ชวนก็มาเล่าให้โกกิมฟังโกกิมได้ฟังปั๊บก็มาเล่าให้ผมฟังซึ่งเราก่อนหน้านี้ก็เคยมาเวียนเปื่อมาพิสูจน์ทราบกันแล้วที่เองนะเรามาคว้าไว้นะจะจะให้ได้มาคว้าเล่ในจุดเกิดเหตุเลยอยู่บริเวณด้านล่างพิทัศน์ไกลๆไปนะก็มากล่าวเล่ก็ไม่เห็นไรการนี้อยากให้ทุกคนได้รับทราบแล้วก็ได้ช่วยกันพิจารณาเล่ว่ามันคือตัวไรนะหรือว่าอาจจะตาฟาดอันนี้เราก็ไม่การันตีว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดหรือว่าเป็นตัวอะไรแต่ว่ามันมันน่ากลัวนะอาจจะเป็นปลาก็ได้แต่อาจจะเป็นปลาตัวใหญ่ๆเพราะว่าทีนี้ตามประวัติก็ว่าอาจจะมีปลาบึกที่ก็ปล่อยมาหลายสิบปีแล้วอาจจะเป็นปลาบึกตัวเท่าๆก็ได้แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างจากปลาตัวไปอย่างที่บอกกับตัวยาว ซึ่งตัวยาวนี่อะไรตัวยาว ตัวยาวตัวดำหางขาว หางขาวกันแล้ว ถ้าปลาบึกก็อาจจะตัวอ้วนๆอ่ะยาวแล้วสักประมาณสักเม็ดเลื่อๆแต่นี่มันยาวเลยปีก่อนมันตัวยาวตึงหางขาวปนน้ำมาเลยตอนว่ายอีแกนว่ายตัดน้ำน้ำกับเปลือมออกข้างๆเลยทีนี้นะครับเป็นเรื่องแปลกๆที่ผมก็และก็ที่มันก็อยากมาพิสูจน์อยากมาคว้าวเล่นี่วันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้ก็เรามาคว้าวเล่กันสองสามคนมาคว้าวเล่เพื่อว่าก็อาจจะโผล่ขึ้นมาเนื้อน้ำให้เราได้เห็นเหมือนที่ปีศาจของหนูเห็นนะ ก็ให้ทุกคนที่แลคลิปนี้ครับช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันพิจารณาและก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นที่ว่าสิ่งที่ปีศาจคนนั้นเจอที่สวนสาธารณะหนองปรือหมู่บ้านคลองสายข้าวตำบลเกาะเปียะอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนี่มันคือตัวอะไร